เปลี่ยนชุดให้ดูแบบจะแนวสาวออฟฟิศเลียขา
หยุดหยุดหยุด
นั่งปะ
อย่านะคุณประธานคะ
เด้เด้เด้ เด้เด้เด้หัวหน้าคะชอบแบบเวอร์ชั่นปล่อยผมหรือรวบผมดีคะ
รับพวกหนูเข้าทำงานด้วยนะคะ
โอนี่จัง
あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリーム好き好きラブボンボ
มาเนี่ย คอนเทนต์ใส่ชุดให้ดูแบบจะจะ แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พวกเราจะมาเปลี่ยนชุดให้ดูในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ใหญ่ สาวออฟฟิศ จริงๆแล้วพี่เป็น
ประธานบริษัทหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้ว เอาใหม่สวัสดีค่ะทุกคน มินตันดิ๊งด่องนะคะมาเนี่ย คือมินตันไม่ได้ถ่ายคลิปกับแฮมแฮมมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปีนะคะ คือแบบไม่ได้เจอกันเพราะว่าแฮมแฮมไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ1 ปีกว่าที่ไม่ออกจากบ้าน
ใช่ไม่ออกโอ้โห เรารอวัคซีนมานานมาก
แล้วเป็นไงพอได้ฉีดเข็มแรก
รู้สึกเหมือนแบบออกไปแรดได้แล้ว
ออกไปแรดได้แล้วใช่ไหม
ใช่เราต้องการสิ่งนี้มานาน
คือแบบว่ามินตันถามเนาะแฮมก็บอกว่าไปนู่นมาเอ้ยวันนี้จะไปนี่ไปนี่คือแบบเที่ยวเก่งมาก หลังจากฉีดวัคซีนคือเที่ยวเก่งมาก วันนี้มินตันก็เลยพาแฮมแฮมมาถ่ายคอนเทนต์ในโหมดเปลี่ยนชุดให้ดูแบบจะๆโดยที่พวกเราจะเป่ายิงฉุบกันนะคะ ใครที่แพ้เนี่ยจะต้องใส่ชุดตามที่ทีมงานเตรียมไว้เป็นชุดแนวสาวออฟฟิศแบบ เลียขา
หยุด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 เดี๋ยวช่องบินนะ
นี่ชุดแรกที่ทีมงานเตรียมไว้ให้ คิดว่าชุดนี้น่าจะ soft สุดแล้วนะ ดูละทีมงานน่าจะไม่สั่งชุดธรรมดามา <laughs> ระบบสุ่มกาชามาแล้วปากกระเป๋ายิงชุบ คนแพ้ได้ใส่ เฮ้ยเข้าปะเฮ้ยดูเรียบร้อยมากเลยอะ
จะใส่ให้ดูแบบจะๆนะคะ ที่รัก
เตรียมพบกับแฮมแฮมเวอร์ชั่นสาวออฟฟิศจ้า
ว่าไงคะคุณประธาน
ความจริงแล้วผมคือประธานบริษัทครับ แต่งหน้าเบาไปแฮม เดี๋ยวมินตันจะเปลี่ยนโฉมแฮมแฮมให้ดูเป็นสาวออฟฟิศขึ้นกว่านี้ ด้วยฝีมือการแต่งหน้าของมินตัน นั่งซะใหญ่เลย
อย่านะคุณประธานคะ
เล่นใหญ่ นี่ขนาดชุดเรียบร้อยยังเอาแฮมแฮมไม่อยู่เลยอะ
มี service กว่านี้อีกไหม รู้สึกว่ามันยังไม่แวนพอเลย
ยังไม่ service พอใช่ไหม
ใช่
ได้ ที่แบบว่าสุดๆเลยนะ นี่สองชุดนี้ค่ะทุกคน Oh my god service พอยัง
ตันชี้อะไรไม่รู้เห็นแต่อากาศ
มันดูในคลิปไง อ่ะเดี๋ยวเอาในมือถือให้ดู เป็นไง service วะ
โอ้
ทุกคนอยากเห็นมินตันหรือว่าแฮมแฮมใส่คะสองชุดนี้ คอมเมนต์กันเยอะๆก่อนดูต่อนะ ก่อนอื่นขอแปลงโฉมให้แฮมแต่งหน้าให้แฮมนิดนึงก่อนแล้วก็ทำผมด้วย มันต้องแบบว่าเป็นเลขาให้ถูกต้อง
โอ้ย รู้จักไหมสไตล์ homeless
อะไรนะ
homeless
แปลว่า
คนไร้บ้าน
คนละ
ดังระดับโลกเลยนะทั่วโลกมีหมดเลย homeless อะ
homeless คือแบบว่าดูอินเตอร์ขึ้นมาแต่พอแปลมาเท่านั้นแหละคนไร้บ้าน อันนี้เป็นเทคนิคของมินตันนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้าเนาะขอเตรียมผิวด้วยเซรั่มสมูทโต๊ะ Tomato Collagen Super White Serum นะคะ
เห็นซองยังกับขนมน่ากินมากเลยแบบเป็นไงดู
เฮ้ย ไม่ใช่ กินได้ด้วยหรอมะเขือเทศ
ลองดูไหมล่ะ
ไม่ต้องกิน อันนี้ทาก็พอ น่าจะได้ขาวอมชมพูแบบธรรมชาตินะคะ ถ้าทุกคนเคยดูคลิปก็คือแบบจะเห็นมินตันใช้มานานมาก
ใช่มีหลายคลิปเลย
แต่ว่าตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะ ต่างจากสูตรเก่าก็คือจะขาวไวขึ้น แล้วก็เพิ่มวิตามินซีมา 10 เท่าทำให้ผิวชุ่มชื้นนานขึ้น ดูอมชมพูเป็นธรรมชาติอะแล้วก็รอยสิวแลดูจางลง ตบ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 คุ้นๆไหม
คุ้นๆอยู่นะ
นี่เห็นไหมทุกคนชมพูเลย
ชมพูเป็นลายนิ้วเลยทุกคน นี่คือการแก้แค้น
ตัวใหม่ราคา 39 บาท หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะทุกคน เดี๋ยวมินตันทาด้วยดีกว่า
เฮ้ยมานี่เดี๋ยวกูตบให้ ถ้าเรามัวแต่ให้อภัยกันเมื่อไหร่เราจะได้แก้แค้น เจ็บไหม
โดนตบจนหน้าเบี้ยวตบให้หน่อย้
โอ
ลานจอดเครื่องบินนะเนี่ย
เจิมหน้าผาก
ขึ้นบ้านใหม่ ไอ้ขึ้นลานจอดรถใหม่ บ้าไปตอนที่แต่งหน้าให้แฮมแฮมเสร็จเป็นสาวออฟฟิศเต็มตัวดีกว่าค่ะ เปิดตัวเลยค่ะแฮมแฮม
ท่านประธานคะอยากได้โบนัสเพิ่มค่ะ
โดน damage แฮมแฮม เป็นยังไงความรู้สึกเคยใส่ชุดแบบแนวนี้ปะ
ปกติแล้วไม่เคยเรียบร้อยเลยค่ะมีแค่วันนี้แหละวันแรกอะค่ะ
ไม่เคยเรียบร้อย หรอ อ๋อปกติก็คือแบบว่าเป็นคนเปิดเผย
ใช่ โอ้ยเปิดเผยไม่ใส่เลย <laughs> ไม่ใช่อะ
แค่ชุดนี้แหละที่เรียบร้อยอะที่เหลือไม่ใช่ละ บอกเลย ชุดที่สอง อันนี้คือกางเกงแล้วนะ กระโปรงกางเกงกระโปรง มันทีเด็ดที่เสื้อ ใครจะได้ใส่นะ
อุ้ยอุ้ย ทำไมมันดูเดือดอย่างนี้
โอ้โห คนดู อันนี้บอกเลยว่าเป็นเลขาเวอร์ชั่นแบบแซ่บขึ้นมานิดนึง
ไม่นิดอ่ะ นี่มาทำงานใช่ไหมจ๊ะ
มาอ่อยประธาน <laughs> มาอ่อยท่านประธาน เรายังไม่ได้สุ่มกันว่าใครจะได้เป็นคนใส่ ขอเป่ายิงฉุบ3รอบ เอาคะแนน2ใน3แล้วกัน คนแพ้ต้องได้ใส่ใช่
คนแพ้จะได้ใส่
มารอบที่1กระเป๋ายิงฉุบอ้าวแพ้ละ1อ้าว Oh my god รอบ2ยิงยิงเงาปากกระเป๋ายิงฉุบ ฉุบ
อ้า
1-1แล้ว
เฮ้ยใครจะชนะ
เฮ้ยเราชนะ มีถุงน่องพอดีด้วยโอ้โหเข้าหมดเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่มันเกิดมาเพื่อแฮมปะเนี่ย
นี่เป็นสาวออฟฟิศหรือเป็นนางแบบกันเนี่ย มินตันเอาหนูมาฆ่าทุกคนให้กำลังใจมินตันด้วยนะ
ทุกคนเตรียมตัวพบกับแฮมแฮมเวอร์ชั่นอยากได้โบนัสเยอะๆเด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  เดเดเด เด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 ชุดนี้ service ไหมคะนี่ใครเป็นแฟนคลับแฮมแฮมนะคะโอ้โหชุดนี้ได้แบบว่า service มาก
ส่วนใครที่อยากเห็นมินตันน่ะใส่ชุดนี้ขอไลค์20,000ไลค์นะคะเดี๋ยวมินตันจะใส่ให้
ชุดเนี้ยนะปรึกษาเรายัง
อยากให้ใส่ชุดสบายๆไงจะได้ไปขายอะไรง่ายๆหน่อย
พูดถึงอะไร ชุดนี้แฮมแฮม service ไหมคะทุกคนให้กี่คะแนนคอมเมนต์บอกด้วย โอเคชุดต่อไปอ่ะเดี๋ยวเอามาให้ชุดต่อไปมีพ็อปนี้ค่ะทุกคน
อุ้ยผ้ามันน้อยชิ้นมาก
ทำไมผ้ามันบางจังวะ
อุ้ย เบาบางใส่สบายด้วยแหละ โห อุ้ย
อุ้ยมันคือหมวก
แป๊บนึงตอนมีคนลองไปหรือยัง
บ้าของใหม่โ
โหไหนลองดมดูดิ
ไม่ โอเคมา ยังยิงยองปักกำปังยิงจุ๊บ
Another one.
เอาแพ้หนึ่ง แฮมเมื่อ3 รอบแล้วนะที่เราออกกันไกลกับค้อนเนี่ย
เราพูดไม่ออกแล้ว
รอบสองเขาจะออกกระดาษอะ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุ๊บเอ้า ก็บอกอยู่ว่าจะออกกระดาษ แฮมกะจะไม่แบ่งกูใส่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะ จะร้องไห้ เตรียมตัวพบกับ แฮมแฮมอีกหนึ่งเวอร์ชัน
ประธานคะ
ว่าไงคะ
หนูโดนมา3ชุดแล้วอ่ะให้โบนัสหนูเยอะๆได้ไหมคะ
ไม่ต้องเอาโบนัสหรอกน้องไป ไปเถอะ
ให้คะแนนหน่อยนะคอมเมนต์ได้เลย
เฮ้ย ตกใจ
ไอ้นั่นน่ะได้ใส่ป่ะ
ใส่สิ
ไหน
นี่
อย่างนี้เหรอ
อุ้ย
โอเคทุกคนมาที่ชุดต่อไปนะคะชุดที่4ในถุงนี้จะมี2ชุดนะคะแล้วก็ความ service เนี่ยมินตันก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวเรามา รอลุ้นกันค่ะยังยิงเดาปากกระเป๋ายิงชุบ
เพิ่งหนึ่งอยู่
มันยังไม่จบยิงเงาปากกระเป๋ายิงจุบ1-1ละ ยังยิงเงาปากกระเป๋ายิงชุบ เอาชุดมาให้หน่อยไม่มีแรงเก็บ
แกสุ่มมาสุ่มไม่ได้ฉันเลือกให้
เลือกใครเลยก็ได้นะ
เอาชุดนี้แล้วกัน
ชุดนี้เลยเหรอ
ชุดไหนมันก็แรงทั้งนั้น
เออมันก็แหวกหมดอะ
โอ้
โอ้ เดี๋ยวนะ
โอ้
ความเป็นชุดมันอยู่ไหนความเป็นชุดมันอยู่ไหน
เอาไว้จับปลา
ใส่อย่างนี้เหรอ
เขาใส่กันอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมันมีตะขอเนี่ยเอาไว้เกี่ยวที่คอ
อ๋อ อ๋อ
นี่ ก็มีนมด้วยเหมาะกับแพรเพราะแพรมีนมเยอะกว่าเรา
แต่มันบางมากเลย
เธอไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธอะไรทั้งนั้นยายเลขามินตันไปซะ
เดี๋ยวแต่งหน้าให้เขาก่อนดิ แต่งเลยเธอจะทำอะไรกับร่างกายฉันเธอก็ทำนี่เวอร์88 Magic Vlog Cushion SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ อันนี้คือ คุชชั่นเนื้อ matte นะคะทุกคน เขาจะช่วยแบบว่าเบลอรูขุมขน ควบคุมความมัน แล้วก็ติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อได้ดีด้วย มีกันแดดด้วยนะ
เนื้อเกลี่ยง่ายมากอะดูสิแบบมันไม่มีรอยแบบรูขุมขนแบบเหลือเลยพวกรอยอะไรแบบสิวอะไรอย่างเงี้ยหายหมดเลย
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโทนเหลืองนะคะทุกคน คนผิวขาว คนผิวสองสีก็คือทาได้ เหมาะกับผิวคนไทยค่ะ แต่งหน้าแล้วให้กี่คะแนนคะ ดูโตพอจะเป็นสาวออฟฟิศให้ใครได้บ้างไหมคะ <laughs> เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดกันนะ หัวหน้าคะ ชอบแบบเวอร์ชั่นปล่อยผม หรือว่ารวบผมดีคะ
หัวหน้าคะพวกหนูมาสมัครงานค่ะ
หัวหน้าคะพวกหนูมาสมัครงานค่ะ
อยากได้คนมาดูแลบ้านหรือว่าอยากได้มาคนดูแลหัวใจคะ
อ๋อ อันนี้สโลแกนแฮมนะคะ ของมินตันอะไรอะ เหวอมากเลยใส่ชุดนี้รู้สึกว่าสมองไม่เดิน หัวหน้าคะ รับหนูเข้าทำงานเลยค่ะ หนูทำได้ทุกงานเลยค่ะ
นี่มันร้ายกว่าฉันอีกทุกคนดู
ทุกคนคะชุดนี้ให้กี่คะแนนคะ ถ้าคลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์มินตันจะถ่ายรูปเซตนี้ลงอัลบั้มที่เพจค่ะ ดึงแฮมมาถ่ายด้วยได้ไหมอะไม่อยากถ่ายคนเดียว
ไม่
ไม่ปฏิเสธเยี่ยมจับมือ
ฉันบอกให้ต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม
ดิว เดี๋ยวซื้อชุดนี้ให้อีกชุดเลย
ไม่เอา ทุกคนนี่เป็นตาสุดท้ายแล้วที่เราจะเป่ายิงฉุบกัน มาเริ่ม 1 2
ขนาดลงช้าแล้วเนี่ยแพ้ละหนึ่งแล้วนะ
นี่ ใช่เหรอ
เออก็แพ้ไง
เมื่อกี้ออกกระดาษ
ก็นี่ไงเอา
ดู มีเอาชนะเป็นใหญ่เห็นไหม หลงร่นเริง
รอบสองนะ
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว
จริงเหรอ ชุดสุดท้ายชุดเนี้ยนะ
ทุกคนอยากเห็นมินตัน service ไหมคะ โอ้ยดูกระโปรงดิขอตูดมินเลย
โอ้ยอย่าเรียกว่ากระโปรงเถอะ
เขาเรียกว่าประหยัดเนื้อผ้า
ไปงบ
นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า
หัวหน้าคะ อะไรต่อดีวะ
ถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครอะคะ
หัวหน้าคะขอเข็มกัดหน่อยค่ะ รับพวกหนูเข้าทำงานด้วยนะคะโอนี่จัง
รับพวกหนูเข้าทำงานด้วยนะคะโอนี่จัง
ทุกคนคะชุดนี้ให้มินตันกี่คะแนนคะ คอมเมนต์มาได้เลย
ชอบชุดไหนที่สุดเรียงลำดับมาเลยนะคะ1 2 3 4 5โอเคใครที่สนใจเซรั่มนะคะอันนี้ก็เป็นเซรั่มของสมูทโต๊ะนะคะเป็นเซรั่มมะเขือเทศนะคะราคา39 บาทหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะก็จะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนุ่มชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคุชชั่นวีล็อกนะคะล็อกผิวตึงเป๊ะบอกลาริ้วรอยแห่งวัยราคา49 บาทซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาหรือเพจเบอร์88นะคะ นี่ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบาย
ทำไมกลายเป็นชุดสุดท้ายไม่มั่นใจสุดเลย บาย มาเนี่ย